สวัสดีกันด้วยทุกท่านวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Bomber Friends โอเค นะ โอเค ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมวางระเบิดง่ายๆ สนุกและมีสาระ มั้งจุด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  เกม Bomber Friends หรือว่าเป็นเกมที่ไม่รู้ว่าเพิ่งออกใหม่หรือเปล่าเนาะ ก็จะได้มา cast กันเลย โอเค กด Multiplayer ซึ่งโหมดในครั้งนี้เราก็จะมาเล่น West Online ซึ่งเราไม่รู้ว่าใครจะมาเล่นกับเราเนาะ โอเค มันเริ่มกันเลย แล้วก็จะมาเล่นแบบทีม double ทีม battle ทีม battle ครั้งนี้ก็เป็น2กับ2เนาะ มันจะมี Reverse ไม่รู้คืออะไรเนาะ ก็จะลอง Reverse ดู มา เริ่มเล่นกันเลยทุกท่าน นี่ก็คือกฎง่ายๆของทาง วิธีการเล่นเนาะ มันก็จะบอกว่าอันนี้ไปทำอะไร อันนี้ทำอะไรเนาะ โอเค ซึ่ง part นี้แล้วก็เป็นหวัดกันอีกแล้วทุกท่าน เสียงเราจะแปลกไปใน เพื่ออะไรก็ไม่รู้ทำไมเสียงเราต้องแหบด้วย เห็นแล้วมันเพลียเพลีย โอเค ไม่รู้ว่าเสียงเราเบาหรือดังเนาะ ก็อยากให้มันดังจะได้ไม่มีใครมาบ่นว่าเราเสียงเบาเกินไป ในบางคลิปเนาะ โอ้ยนะ ย้ายที่แป๊บนึง รู้สึกว่า เอาใหม่ โหมดนี้ก็คนเล่นน้อยเหมือนกัน ก็เลยไม่มีคนไม่ค่อยมาเล่น มาเล่นแบบ2กับ2ดีกว่า โอเค มันจะมี customize ในนี้ แล้วก็มี training mode ตรงนี้เนาะ ก็วิธีการเนาะ ฮะ อ๋อ เมื่อกี้มีคนเข้ามาในห้องก็ทำการล็อกห้องไปเรียบร้อยแล้วไม่รู้ทำไม โอเค มันก็จะมี training mode กับ customize เนาะ training mode ก็จะเป็นพวก เหมือนฝึกก่อนอะฝึกก่อนเนาะ เราจะลอง reverse ดู เพื่ออะไรก็ไม่รู้ โอเค มาลองเล่นกันเลยทุกท่าน โอเค โอ้ย เอาใหม่ทุกท่าน เป็น training mode ก็ยังไม่ตายนะทุกท่าน ก็ ถือว่าโอเคในส่วนหนึ่งเนาะ มันจะเป็นเหมือนแบบ อะไรสักอย่าง ไว้ลงไปไม่ได้ โอ้ยอะไรกันเนี่ย อะไรกัน ของฉัน นี่ก็คือสเปรย์กลิ่นปาก โอ้ย ติด สเปรย์นี่ก็จะทำให้มันมืดมนมั้งนะสำหรับตัวเรานึกว่าเป็นอย่างนั้นนะ ก็ได้ boost วิ่งเร็วมาอีกแล้วชั่น part หน้านะ ต้องไปลบ x.io มาก่อนเนื่องจากเพื่อนก็ให้ cast x.io ก็มันชอบกระตุก เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้ มันกระตุกเป็นเรื่องธรรมดาของมันอยู่แล้วเนาะ โอเค นี่ก็รู้สึกจะเป็น แบบนี้ โอเค แล้วก็จะมาเล่นแบบคลาสสิกกันเลยแบบ training mode เนาะ คลาสสิก นี่น่าจะฝึกจนไม่ได้เล่นแล้วมั้งเนี่ยโอเคทุกท่าน ได้นี้มาก็ถือว่าเป็นของดีเหมือนกันของดีของแรของดี โอ้จะแล้วจะแล้ว โอ้ อันนี้ก็เป็นของดีเหมือนกันนะทุกท่าน อันนี้เป็นพวกที่เขาเรียกว่าเป็นหุ่นยนต์เนาะเขาก็เล่นกับเราด้วยเนาะโอเค ก็ตามกันอีกแล้วทุกท่าน Speed up อันนี้ก็เป็นหุ่นยนต์เล่นก็ซึ่งจะสามารถทำให้ speed up ได้มากขึ้นเนาะก็ ถือว่าดีเหมือนกัน โอเคขอทุกท่านโอ้ยค่ะโอเค ก็เลเวล2แล้วทำไมถึงเล่นไม่ได้สักทีทัวร์นาเมนต์ดีกว่า ลองทัวร์นาเมนต์เลย พิมพ์แบบโอเค รอแป๊บหนึ่งรอให้เขา auto pick มาให้ก่อนเนาะ ซึ่งเราก็พร้อมในการเล่นแล้ว เย้มันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงไม่มีใครมาเล่นกับเราเลยนะทุกท่าน แป๊บนึงนะทุกท่าน ขอเข้า YouTube แป๊บหนึ่งไม่มีใครมาเล่นด้วย เล่นเองก็ได้ โอเค ช่างมันเถอะเนาะ งั้น โอ้ เจอแล้ว เย้เขาก็มาแล้วก็คือ player 8 7เป็น3 player เนาะ ก็โอเค เริ่มกันเลย นี่ก็คือ tournament lobby tournament ก็คือการแข่งขันนะ โอเค แต่ละคนก็เทพๆทั้งนั้นเลย แล้วก็เป็นคนกลางๆเนาะ ดูสิ เราคือ rookie เนาะ นี่คือ Master Sergeant Master Sergeant 2คน แล้วก็มีรวยเน้นอะไรอย่างอะรวยเลย รวยเน้นเลย เน้นๆเลย ท่าน โอเค เหมือนเราต้องเอาไอถุงนั้นให้ได้เนาะ เพื่ออะไรก็ไม่รู้ โอเคท่าน ได้มา30 บาทเนาะ ก็ดีเหมือนกัน ดีเหมือนกัน ซึ่งวิธีการฆ่าเนาะ เราต้องฆ่าตัวที่ TNT โอเค ทุกท่าน โอเค เราก็ชนะกันอีกแล้วทุกท่าน yes ซึ่ง disconnect กันทุกคนเลย โอเค ก็ part นี้นะ ก็ยังไม่จบหรอก อาจจะจบในเร็วๆนี้เนาะ งั้น part นี้ก็ขอตั้งชื่อว่า นี่เราจะฝึกจนไม่ได้เล่นแล้ว โอเคท่าน นี่ก็คือ สำหรับคนที่อยากจะเล่นเนาะ ก็ไป search กันได้ใน Google Play Store หรือว่า Google Play Store หรือว่า App Store ได้เลย ชื่อ Bomber Friend ก็ถ้าอยากเจอเราก็มาทัก Facebook ทัก LINE แล้วก็ได้มา แล้วก็ โอเค งั้นก็ขอลาไปก่อนทุกท่าน ก็เจอกันคลิปหน้ากับเกม Agar.io ทุกท่าน หรือไม่ครับนั่นแหละ โอเค ขอลาไปก่อนทุกท่าน บ๊ายบาย